คุณผู้ชมคือช่วงนี้เนี่ยถ้าเราได้ติดตามข่าวอยู่ตลอดนะคะกับเรื่องของการปราบปรามพวกแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยนะคะเราก็จะพบว่าในต่างประเทศทั้งประเทศในแถบเอเชียในอเมริกาในอังกฤษเองหลายประเทศก็มีแนวทางในการปราบปรามพวกเครือข่ายแก๊งสแกมเมอร์อย่าง เบ็ดเสร็จเด็ดขาดทีเดียวนะคะมีการยึดทรัพย์มีการทำอะไรที่ดูแล้วเอาจริงเอาจังมากๆนะคะช่างตรงข้ามกับประเทศไทยเสียจริงๆที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเอ๊ะทำไม ประเทศไทยเอาอกเอาใจกับแก๊งจีนเทาซะเหลือเกินแล้วก็ไม่เห็นจะเอาจริงเอาจังเหมือนกับประเทศอื่นๆบ้างเลยนะคะรวมถึงมีข่าวฉาวที่น่าอับอายขายขี้หน้าเหลือเกินเมื่อ วันสองวันก่อนนะคะที่มีข่าวเด้งผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพเพราะว่าไปพบข้อมูลเบื้องลึกนะคะว่ามีผู้ต้องขังจีนเทามีการจ่ายเงินเพื่อซื้อความสะดวกสบายหลายอย่างในเรือนจำแล้วก็ถึงขนาดมีการจัดส่งผู้หญิงไปให้ถึงภายในเรือนจำด้วยซ้ำไปโอ้โหมันแบบ มันก็จี๊ดเหมือนกันนะคือฟังแล้วก็รู้สึกว่ามันอะไรกันนี่คือมันเป็นสิ่งที่มันยิ่งเป็นการชี้ชัดเลยว่าในประเทศไทยเนี่ยเงินนี่ซื้อได้ทุกอย่างจริงๆเนี่ยนะคะเอาเรื่องนี้เนี่ยย้อนกลับไปนิดเดียวก็แล้วกันนะคะจากเพจคุยทุกเรื่องกับสนธิมีการแฉข้อมูลอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นแล้วก็หลังจากนั้นก็เลยนำไปสู่การตรวจค้นแล้วก็ไปพบข้อมูลเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะคือสืบเนื่องมาจากว่าผู้บริหารกระทรวงยุติธรรมเนี่ยได้รับข้อมูลว่ามีการรู้เห็นเอื้อประโยชน์ให้กับนักโทษคนจีน จีนเทานี่แหละค่ะก็เลยมีการส่งเจ้าหน้าที่จากหน่วยอื่นเข้าไปตรวจสอบเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายนจนพบนางแบบสาวชาวญี่ปุ่นอยู่ในห้องผู้บริหารเรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วก็ทราบว่านางแบบคนนี้เนี่ยถูกสั่งมาโดยนักโทษ วี ไอ พี ค่ะนักโทษ วี ไอ พี สั่ง เอ่อให้ส่งนางแบบคนญี่ปุ่นเข้ามาใน ห้องของผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วก็เข้ามามีสัมพันธ์ในเรือนจำโดยใช้ห้องของเจ้าหน้าที่ค่ะซึ่งตรงกันกับข้อมูลของกระทรวงยุติธรรมว่าทางเรือนจำมีการปล่อยให้หญิงสาวเข้าไปบริการนักโทษ วี ไอ พี ข้างในซึ่งเชื่อว่าน่าจะใช้เงินจำนวนไม่น้อยทีเดียวถึงสามารถที่จะสั่งของได้ขนาดนี้เนี่ยนะคะขณะที่นักโทษ วี ไอ พี นี้ก็คือกลุ่มแก๊งจีนเทาที่มีอำนาจเหนือกว่าเจ้าหน้าที่ในเรือนจำซะอีกแล้วก็รวมถึงมีอำนาจเหนือกว่านักโทษทั่วไปในเรือนจำถึงขั้นเคยมีอดีตนักโทษออกมาแฉว่านักโทษแก๊งจีนเทาเอ่ยชื่อด้วยนะคะชื่อว่าเสอจื้อเจียงใช้ชีวิตสุขสบายค่ะถึงขนาดที่มีเงินจ้างนักโทษคนไทยให้เป็นคนรับใช้เวลากินข้าวก็มีโต๊ะของแก๊งโดยเฉพาะแล้วก็มีการเปิดเพลงจีน กินข้าวไปฟังเพลงไปไม่สนใครทั้งนั้น แล้วก็เคยมีนักโทษไทยปะทะกับนักโทษจีนเทาด้วย แต่ผลก็คือนักโทษไทยถูกลงโทษแต่เพียงฝ่ายเดียว อันนี้เป็นข้อมูลจากเพจคุยทุกเรื่องกับสนธิก็คือคุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางกรมราชทัณฑ์ก็ได้ชี้แจงเรื่องของคำสั่งย้าย ซึ่งตอนแรกในคำสั่งย้ายที่ว่าเมื่อเอ่อประมาณสองวันก่อนเนี่ยยังไม่ได้มีรายละเอียดว่าคำสั่งที่ย้ายนั้นเกิดขึ้นจากอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร แล้วก็ยังไม่ได้มีการชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับกระแสข่าวเรื่องของการพบนางแบบสาวชาวญี่ปุ่นในเรือนจำ ระบุแค่เพียงว่าเป็นการบุกจู่โจมเข้าไปตรวจค้น แล้วก็พบว่ามีเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดในการควบคุมและปฏิบัติต่อผู้ต้องขังก็เลยทำการย้ายเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ย้ายผู้บัญชาการเรือนจำไปปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็มีการมอบหมายเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง ให้ทุกอย่างเป็นไปตามระเบียบ โดยจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีผู้ต้องขังชาวจีนบางราย มีอิทธิพลเหนือกว่าผู้ต้องขังรายอื่นภายในเรือนจำ จนสร้างความไม่พอใจให้กับผู้ต้องขังคนไทย ก็เลยแจ้งเบาะแส ไปยังกรมราชทัณฑ์ให้ทราบถึงพฤติการนี้แหละค่ะ ซึ่งล่าสุดวันนี้เนี่ยก็มีการเปิดเผยนะคะว่า หลักฐานเขาเรียกว่าเป็นเป็นข้อร้องเรียนดีกว่า ข้อร้องเรียนที่ส่งไปยังราชทัณฑ์เนี่ยนะคะ ส่งไปถึงกรมราชทัณฑ์และก็กระทรวงยุติธรรม โดยข้อมูลบอกว่าเป็นนักโทษชาวไทยนี่แหละค่ะ ทนไม่ไหวถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ก็เลยทำจดหมายแจ้งเหตุนะคะว่ามีเจ้าหน้าที่เอื้อประโยชน์พิเศษให้กับนักโทษกลุ่มจีนเทา โดยได้รับสิทธิพิเศษหลายเรื่องต่างจากนักโทษทั่วไป ในห้องคุมขังเนี่ยมีเครื่องใช้ไฟฟ้า ไมโครเวฟ แอร์ กาน้ำ แล้วก็มีสาวสวยระดับนางแบบเข้าเยี่ยมได้เป็นประจำ นั่นแหละค่ะ พอหลังจากนั้นเนี่ยกรมราชทัณฑ์พอได้รับทราบเบาะแส ก็เลยมีการส่งชุดปฏิบัติการเข้าตรวจสอบ แต่ก็ก่อนหน้านั้นเนี่ย มีเกลือเป็นหนอนค่ะ สามารถที่จะเคลียร์ทุกอย่างได้ พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นก็ไม่เจออะไร เพราะว่ามีการกระซิบกระซาบกันว่าจะมีการเข้าบุกตรวจค้น แต่ล่าสุดอธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้จัดชุดเฉพาะกิจเข้าจู่โจมตรวจค้นค่ะ ก็ทำให้พบว่าสามแดนขังนักโทษกลุ่มจีนเทาในเรือนจำมีสิ่งอำนวยความสะดวกจริงๆ เครื่องใช้ไฟฟ้าจำนวนมากแล้วก็พบของมีคม มีด ไฟแช็ก ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นของต้องห้ามในเรือนจำนะคะ เพราะว่ามันสามารถเอามาเป็นอาวุธได้ แล้วก็ไฟแช็กที่มีก็บ่งบอกด้วยว่ามีการสูบบุหรี่ในเรือนจำด้วย เบื้องต้นนั้นนอกจากย้ายผู้บัญชาการเรือนจำแล้ว กรมราชทัณฑ์ก็ได้สั่งย้ายเจ้าหน้าที่ผู้คุมมากกว่า สิบสี่ คนที่เกี่ยวข้องในการควบคุมผู้ต้องขังในสามแดนคุมขังนักโทษกลุ่มจีนเทา สำหรับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เจอเนี่ยนะคะไมโครเวฟแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆที่พบในแดนคุมขังนักโทษกลุ่มจีนเทาก็พบว่ามีการใช้วิธีการระบุว่าเป็นของบริจาคเข้าไปในเรือนจำแล้วก็ขอใช้ก่อนนะคะส่วนกรณีหญิงชาวต่างชาติที่เข้าไปเยี่ยมคือเรือนจำเนี่ย อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการตรวจสอบความเป็นญาติได้ยากนะคะพอเห็นเป็นต่างชาติด้วยกันก็สามารถจะให้เข้าเยี่ยมได้แต่ไอ้คำว่าเข้าเยี่ยมที่ว่าเนี่ยมันเยี่ยมแค่ไหนอ่ะมันเยี่ยมเหมือนกับคนที่ไปเยี่ยมลูกหลานตามปกติในเรือนจำหรือว่าเยี่ยมไปในห้องเฉพาะกิจเอ่อเป็นห้องส่วนตัวเยี่ยมไปถึงขั้นไหนยังไงเนี่ยอันเนี้ยต้องตรวจสอบ ให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยก็มีการสั่งตั้งกรรมการเข้าไปตรวจสอบและจะมีการสอบปากคำเจ้าหน้าที่ทุกรายที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมนักโทษกลุ่มจีนเทาตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้แล้วก็ได้มีการสั่งเก็บสิ่งของต้องห้าม ออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพและกวดขันอย่างจริงจังนะคะซึ่งก็มีข้อมูลอีกว่านักโทษจีนเทานั้นมีการใช้เงินจ้างนักโทษชาวไทยที่พอจะสื่อสารภาษาจีนได้ให้มาดูแลรับใช้แล้วก็ในแดนสาม ในสามแดนขังเนี่ยยังมีการแบ่งกันเองให้หัวหน้ากลุ่มพักอยู่ในแดนเดียวกันระดับรองหรือว่าลูกน้องก็พักแยกกันไปคนละแดนด้วยนะคะ ขอถอนหายใจหนึ่งเฮือกก่อนนะคะคือ คุณผู้ชมน่ายังจำได้เนาะ เมื่อ ปีสองปีก่อนมันมีกรณีที่แบบนักท่องเที่ยวชาวจีนอะ มาที่เมืองถึงเมืองไทยที่สุวรรณภูมินะแล้วก็ ทำคลิป ว่ามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอำนวยความสะดวกให้ทุกอย่างผ่านตม.ฉลุยพอไปถึงแล้วก็จะออกเดินทางไปยังโรงแรมจะไปที่ไหนก็มีรถตำรวจนำทางให้แล้วก็ทำเป็นคลิปเป็นจริงเป็นจังมากเลยเนี่ยนะคะมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกในการเข้าประเทศได้เข้ามายังประเทศไทยเดินทางไปไหนมีรถตำรวจคอยนำขอแค่มีเงินนะคะแค่มีเงินก็สามารถที่จะ ซื้อเจ้าหน้าที่ได้อันนั้นเป็นคลิปที่สร้างความฮือฮามากแล้วก็ตกใจมากว่าโอ้โหเป็นแบบนี้แล้วถึงขนาดว่า มีคนเขาก็ไปสืบค้นดูว่าในโลกโซเชียลมีเดียของจีนเองก็โฆษณาเอาไว้แบบนี้ว่าถ้าหากว่ามีคนจีนคนไหนอยากจะเดินทางเข้ามาไทยอย่างสะดวกโยธิน แบบปลอดภัยด้วยแล้วก็ง่ายดายแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างเต็มที่มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างไรเนี่ยก็มีคนสืบค้นจนมาเจอข้อมูลอะไรแบบนี้ซึ่งในข่าวนั้นเนี่ย หลังจากนั้นมันก็มีการแก้ไขอะไรกันไปก็ว่ากันไปเนี่ยนะซึ่ง เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ว่ามันก็เงียบๆไปแล้ว แต่ มันเป็นภาพลักษณ์ภาพจำอะค่ะ ที่มันทำให้นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะคนจีน รู้ว่า สำหรับประเทศไทยสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐ สามารถเอาเงินจ่ายได้ ซึ่งมันเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีเลยนะคะ ภาพลักษณ์แบบนี้เป็นจริงหรือเปล่านี้เราไม่รู้ ถ้าไม่เป็นจริงก็ต้องจัดการเอา เอ่อไอ้พวกปลาเน่าแบบนี้ออกไปไม่งั้นมันส่งผลกระทบไปถึงองค์กร ส่งผลกระทบถึงประเทศ แล้วพอมันมีข่าวไอ้นี้เพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ยตอกย้ำมากขึ้นไปอีกว่าสามารถที่จะเอาเงินฟาดหัวเจ้าหน้าที่แล้วสามารถจะทำอะไรขนาดนี้ได้ถึงขนาดทำห้องขังให้กลายเป็นซ่องเอาผู้หญิงเข้ามาจัดหาผู้หญิงเข้ามาอยู่ในเรือนจำให้นักโทษได้อะและเป็นนักโทษจีนเทาเป็นนักโทษที่ทำการทุจริตหลอกลวง ซึ่งเป็น กลุ่มอาชญากรที่ หลายๆประเทศทั่วโลกพยายามจัดการอย่างจริงจังแต่พอมาเจอข่าวนี้ประเทศไทยพี่นอกพี่เทาเอาอกเอาใจกันขนาดนี้เนี่ย แหมดูแลอย่างกะราชาแค่มีเงินก็ทำได้อย่างนี้หรือ อายค่ะอับอายมากเนาะ <laughs> อ่ะ ก็หวังว่านะคะการตรวจสอบในเรื่องนี้จะตรวจสอบอย่างจริงจังนะคะแล้วก็เอาผิดลงโทษอย่างจริงจังอย่าให้เหมือนกับเป็นแค่กระแสแล้วก็ผ่านไปแต่สิ่งหนึ่งที่ก็ต้องชื่นชมก็คือพอมีเอ่อเหมือนเป็นจดหมายสนเทศจาก บุคคลนิรนามคนหนึ่งเนี่ยนะซึ่งมาทราบในภายหลังว่าเป็นนักโทษผู้ต้องขังคนไทยที่ทนกับ เรื่องแบบนี้ไม่ได้เนี่ยก็ทำให้ทางอธิบดีก็มีการบุกเข้าตรวจค้นจู่โจมก็คือไม่ได้บอกล่วงหน้านะคะเพราะว่าพอบอกล่วงหน้าปุ๊บเนี่ยมีเกลือเป็นหนอนไงอ่ามีคนในรู้ไงก็บอกกันว่าเดี๋ยวจะมีการบุกค้นวันวอเวลานอเพราะฉะนั้นพอบุกจู่โจมแบบนี้มันก็เลยได้ทราบความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นอันนี้ก็ต้อง ต้องชื่นชมนะคะในการทำงานตรงนี้ซึ่งมันก็เป็นสัญญาณบ่งบอกว่านี่เป็นการเอาจริงเอาจังในการจัดการแก้ไขปัญหาเหล่านี้อยากให้ลบภาพลักษณ์นี้ออกไปอะค่ะภาพลักษณ์ของการที่ว่าเจ้าหน้าที่ของไทยเอาเงินฟาดหัวเอาเงินฟาดหน้าได้แล้วทำให้เราได้ทุกอย่างเนี่ยไม่อยากให้มีภาพลักษณ์แบบนี้เลยกับการทุจริตคอร์รัปชันเพราะว่าพอเรามีภาพลักษณ์ของการทุจริตคอร์รัปชันโดยข้าราชการโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยมันก็เป็นช่องทางในการที่พวกสแกมเมอร์พวกคนทำไม่ดีคนเลวๆทั้งหลายก็จะมาอาศัยช่องทางนี้ในการมาทำมาหากินในบ้านเราเพราะรู้ว่าแค่มีเงินจ่ายใต้โต๊ะแค่มีเงินเอามาฟาดเนี่ยก็สามารถจะทำอะไรในประเทศไทยได้แล้วไม่โอเคนะคะ